สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการอัปเดตการทำเครื่องบินบังคับจากกระดาษแข็งนะครับ รุ่น 737-800 นะครับ คลิปนี้เป็น part 3แล้วนะครับที่ผมทำนะครับ ตอนนี้ผมได้ส่วน ตัวนะครับ ส่วนตรงกลางตัวลำนะครับ ผมก็ใช้เวลาประมาณ 4 วันครึ่งนะครับ 4 วันครึ่งกว่าจะทำได้นี่ข้างในเป็นโครงไม้นะครับ เป็นโครงไม้ประมาณ 6 หรือ 7 ชิ้นนะครับ อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนท้ายแล้วก็ส่วนหัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาประกอบส่วนท้ายกับส่วนหัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเริ่มกัน โอเคนะครับ ผมได้ทำการติดส่วนหัวกับส่วนท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าใช้เวลาแบบ เร็วมากนะครับ เพียงแค่ 1-2 อาทิตย์เท่านั้นครับ เครื่องบินลำนี้นะครับ ตัวตรงกลางครับ ผมลืมอธิบายตอนแรก ตัวตรงนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแหละครับ ผมติดมา มันเป็นตัวแบบ ยึดปีกไว้นะครับ ยึดตรงปีกไว้เนี่ย ผมก็ ก่อนที่ผมจะวางนะครับ ผมทำการเจาะรูให้เป็นวงกลมแถวๆนี้ก่อนผมค่อยวางไอ้ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าอะไร นะครับ ตอนนี้ ผมกำลังรอกาวระหว่างส่วนหัวกับส่วนท้ายครับ แห้งก่อน นะครับ บอกเลยนะครับว่า ใช้กระดาษนี้ ไม่รู้ว่ามันช้าหรือมันเร็วนะครับ ผมก็ลองทำดู แต่มันก็แข็งแรงกว่าโฟมนะครับ เพราะว่าหล่นพื้นนี่มันก็ไม่ค่อยสร้างความเสียหายเท่าไหร่ นี่ผมจะให้ดูด้านหน้า มันก็ล้อหน้ารู้สึกเหมือนจะแอบเบี้ยวๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ ไม่ได้ส่งผลอะไรมาก แค่ว่าสำหรับบางคนอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ผมต้องทำให้มันบินได้ครับ ต้องทำให้มันบินได้ก่อน เรื่องรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆผมยังไม่ค่อยทำ แล้วสายไฟนะครับ เรื่องไฟหน้านี่ ไฟแบบไฟเครื่องอ่ะ ผมจะตัดทิ้งทั้งหมดนะครับ คือผมเป็นคนบินตอนเช้านะครับ ผมไม่ได้บินตอนกลางคืน ก็เลย ถ้าจะมีไฟแบบไฟกระพริบเนี่ยมันก็ได้ครับ แต่ว่ามันมองไม่เห็นตอนเช้าอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ใส่นะครับ ผมไม่ได้บินตอนกลางคืน นี่ สวยมากครับ ความยาวก็ประมาณเมตร70นะครับ เมตร70ความยาวจากหัวไปท้ายนะครับ ตอนนี้ผมวัดดูแล้ว ผมได้แรงบันดาลใจมาจากลำนี้ครับ เครื่องบินลำนี้ที่ผมทำตอนเด็กนะครับ ประมาณป.3 ป.4 ลำนี้นะครับ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ ผมทำตอนป.3 ป.4 จริงๆนะครับ ลำนี้เป็นนกแอร์ ทำจากโฟม เดี๋ยวให้ดู อุ้ย อ๋อ rudder หล่น จะบอกว่ามันเก่ามากแล้วอะครับ ลำนี้ เดี๋ยวผมวางโต๊ะแป๊บนึง นี่ครับ มีชื่อว่านกการ์ตูนนะครับ ผมทำตอนเด็กนะครับ เป็นโฟมนะครับ เป็นโฟมทั้งหมดเลย เป็นโฟมแบบ โฟมที่เขาขายตามทั่วไปนะครับ ผมเอามาทำแต่สุดท้ายลำนี้ก็บินไม่ขึ้นนะครับ ลำนี้มันก็ลำเล็กนะครับ ผมก็เลยลองย่อขนาดสัดส่วนให้มันเล็กลงลำนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวน่าจะไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ น่าจะมีไว้เท่านี้นะครับ คลิปนี้มันก็เร็วอยู่นะครับ โอเค สวยจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่า part 4ผมจะอัปเดตเกี่ยวกับการทำปีกนะครับ แต่ว่าเรื่องปีกนี่ผมว่าอาจจะนานหน่อย เพราะว่าผมต้องมากะสัดส่วนให้มันเป๊ะนะครับ เรื่องปีก แต่โอเค เรื่องตัวลำก็เหลือแค่รอกาวแห้งแล้วก็ทำปีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ RC นก บ๊ายบาย